โอเค เปิดบ้านรอเลย คืออย่างนี้ครับ บทสัมภาษณ์ก่อนเกมของแวงซองกอมปานีนะ เขาให้สัมภาษณ์กับสื่อก่อนเจอเชลซีนะครับ ในคืนวันพุธเวลาตี 2 นะครับ เขาพูดว่า ผมดูเกมของเชลซีเนี่ย ราวๆ 40 กว่านัด โห มันพิเศษมากในศึกหลายๆ เกมที่พวกเขาเล่น ผมคิดว่าเราทำการบ้านได้มาดีแน่นอน ผมคิดว่ามันคงไม่มีอะไรปริศนานัก เราจะทำการบ้านได้มาดีพอหรือไม่นะฮะ บทสัมภาษณ์ของครัวซองพิซซ่าเนี่ย แหม ดูถึง 40 นัดเลยเหรอครับ เขาบอกว่าเขารู้จักกับกุนซืออย่างเอนโซ มาเรสกาเป็นอย่างดีนะ ต้องมาลองดูกันว่า เล่นในบ้านบาเยิร์นเนี่ย จะขนาดไหนนะ แวงซองกอมปานีนะ แล้วเจอกันนะ เป็นแฟนตัวยงแมนซิตี้ ดูเกมมา 40 นัดเลยใช่แหม ฤดูกาลทั้งฤดูกาลเลยใช่ไหม เป็นไง คอนเฟอเรนซ์ลีกเป็นไง ยังไม่ถึง 2 เดือนเลย ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สโมสรโลก ปราบเซียน ยังไงฮะ รอดูแล้วเจอกันบาเยิร์นมิวนิค ปราบเสือ สิงห์เหนือ เสือใต้ แล้วเจอกัน